พี่น้องบางคนก็เป่าเดียวไม่ไหว ไม่อัตโนมัติถ้าอย่างนั้นยังไม่เป็นนิสัยเพราะฉะนั้นพยายาม365วัน จริงๆถ้า ทำ เรื่องเดียว21ครั้งเป็นนิสัยได้ครับถ้า21ครั้งเป็นนิสัยได้ ตามนักวิชาการบอกว่า21ครั้ง ซ้ำๆเป็นนิสัยได้ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดกับไม่ต้องเราคิดกับพระเจ้าอยากจะสามัคคีธรรมกับเรา เราสนทนากับพระเจ้าด้วย อธิษฐานของเราพระเจ้าตรัสกับเราโดย พระวจนะของพระองค์ นิสัยที่ดีทำให้ชีวิตดีครับ พี่น้องครับ เราต้องมีนิสัยที่ดีหนึ่งข้ออย่างน้อยหนึ่งข้อปีหน้า มีคำถามไหมครับจะมีคำถามไหมครับ คุณชอบมีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีคำถามตั้งใจใช่ไหมครับตั้งใจโอเคตั้งใจ คุณกล้วยมีคำถามไหมครับ
ไม่มีครับ
โอ้ไม่มีเห็นด้วยใช่ไหมครับเห็นด้วยโอเคโอเค อย่าถ้าอย่างนั้นนี่ครับคือว่าSUMALEEเตรียม สมุดเพราะฉะนั้นนี่สมุดเฉพาะ เป่าเดียวครับเขียนบันทึกเฉพาะไม่ใช่ใช้อื่นๆอย่าใช้เพื่ออื่นๆครับเฉพาะการเป่าเดียวการเป่าเดียวแล้วก็ คนละหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มใช่ไหมครับแล้วก็นี่คือ นี่อะไรนี่คือ ตั้งแต่เดือนหน้าวันที่1ก็ ใช่ไหมครับSUMALEEโอเคนี่คือSUMALEEก็พิมพ์แล้ว แล้วแต่โอเคก็
โอเคคุณ
โอเค นี่คือที่ไหนนี่คือโยน
อาแบงนะคะแบง
พระคัมภีร์โยนใช่ไหมครับ ตั้งแต่วันหน้าพระคัมภีร์โยนเราเริ่มพระคัมภีร์โยนโอเคเดี๋ยวก็นี่คืออย่างนี้ครับนี่คือว่า เรามีรางวัลครับเรามีรางวัล
หนึ่งเดือนหน้า
เรามีรางวัลหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนหน้ามีรางวัลนะคะ
หนึ่งเดือน
คนที่
เดือนที่หนึ่งเดือนที่หนึ่งเดียวก็ภาษาไทยเดือนมกราตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่31ทำได้
มกรา
เช็คครับเช็คแล้วก็SUMALEEให้รางวัล
ใช่แต่สิ้นเดือนหน้านะคะ
แต่ว่าอย่างนี้ครับ วันที่7ข้าพเจ้าลืมไม่เป็นไร ประมาณลืม3ครั้ง4ครั้งโอเคไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรแต่ว่า1เดือน ครบ1เดือนครบ1เดือนมีรางวัลครับพยายาม10นาทีแล้วก็เช็ค SUMALEE มี อธิบายไหมครับ
จริงๆปกตินะคะ โน้ตในไลน์เรามีนะคะทุกเดือนแต่ว่าตั้งแต่เดือนนี้เพื่อเป็นนิสัยนะคะติดห้อง เพื่อติดห้องนะคะ
ติดแล้วก็
แล้วก็
โอเค
อ๋อจะโอ้ ให้เราจำนะคะติดห้อง อย่างนี้นะคะ ใครครวญ10 นาที แล้วก็โอ้ ทำได้แล้วเช็ค นะคะเช็คที่
เราแสวงหารางวัลค่ะเราแสวงหารางวัล
โอเคค่ะ
จะโอเคคุณ หนูนา อธิษฐานเพื่อเรานี่เพื่อเราเลยครับคุณหนูนาแล้วก็เราจบครับคุณหนูนาอธิษฐาน
เอาไปเพื่อสามีอันนี้ของคุณนะคะอันนี้สามี ไม่ค่ะ ต้องไปเนาะ ใช่ใช่อธิษฐานนะคะ 기도하겠습니다.
เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระนามของพระองค์พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และพระองค์ผู้ทรงพระชน พระบิดาเจ้าขอบคุณพระคำของพระองค์ที่มาถึงชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายในเวลานี้ขอบคุณสำหรับคำสอนที่มาถึงข้าพระองค์ทั้งหลายว่าเราจะใช้ชีวิตของเราอยู่อย่างไรเราจะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์อย่างไรและขอบคุณสำหรับการแนะนำของอาจารย์กว้างในวันนี้ที่สอนให้เรารู้จักการเฝ้าเดี่ยวให้เป็นนิสัยการอ่านพระคำของพระองค์ให้เป็นนิสัยการอธิษฐานกับพระองค์ให้เป็นนิสัยทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ตรัสในวันนี้ให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายขอให้ผลที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของข้าพระองค์ด้วยขอให้พี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะมีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติตามในการเดินตามพระองค์ในแต่ละวันในชีวิตของเราขอพระเยซูคริสต์ที่จะทรงโปรดเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูทรงเป็นแบบอย่างในชีวิตของเราในการติดตามพระองค์ในการแสวงหาพระองค์ในทุกๆวันขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทรงสอนเราให้เราที่จะมีความเข้าใจในพระคำของพระองค์มากยิ่งขึ้นเมื่อเราอ่านพระคำของพระองค์เราจะพบเจอพระเจ้าในวันนั้นและในชีวิตของเราทุกการดำเนินชีวิตของเราขอให้เราเดินไปกับพระองค์ในทีละก้าวทีละก้าวในทุกๆวันเพื่อชีวิตของเราจะสนิทกับพระองค์มากยิ่งขึ้นฝากชีวิตของพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
โอเคSUMALEE ยิ่งใหญ่กัน
오늘은 없어요.
ไม่ต้อง
네, 오늘은 없어요.
โอเคโอเคโอเค
많이 갔습니다.
ถ้าอย่างนั้นคุณวันนี้ทุกคนก็นำนมัสการต่อหน่อยครับโอเค
เรียนโต๊ะ
โอเค